ครับ การแปลงสภาพชีวมวลด้วยกระบวนการทางกายภาพและก็ชีวภาพ ในบทนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงการนำเอาพวกชีวมวล ก็คือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ทิ้งแล้วนะครับ มาเปลี่ยนให้เป็นพวกพลังงานต่างๆนะครับ งั้นเราไปดูกันว่าชีวมวลคืออะไรสำหรับชีวมวลเนี่ยก็หมายถึงสารอินทรีย์ที่เกิดขึ้นผ่านกระบวนการทางชีวภาพ หรือธรรมชาติได้แก่พวกพืชต้นไม้ เศษวัสดุเหลือทิ้งจากการเกษตร รวมถึงพวกของเสียที่มาจากพวกมูลสัตว์ หรือว่าพวกของเสียอินทรีย์อะไรพวกนี้รวมถึงพวกวัสดุเหลือใช้จากชุมชนและอุตสาหกรรมอีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวอย่างของชีวมวลเนี่ยอย่างเช่นพวกเศษไม้นะครับ พวกแกลบ ชานอ้อยนะครับ สังข้าวโพดหรือพวกขยะมูลฝอยเองเช่นกัน ซึ่งทำไม ปัจจุบันนี้จึงมีการนำเอาชีวมวลนี้มาเปลี่ยนให้เป็นพลังงานนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าชีวมวลนั้นมีราคาถูกเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้น้ำมัน ต้นทุนในการผลิตเชื้อเพลิงนั้นมีราคาไม่สูงมาก แล้วก็ชีวมวลเนี่ยสามารถที่จะรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมได้ แล้วก็รวมถึงส่วนที่เหลือจากการแปรรูปชีวมวล เราสามารถที่นำเอาไปทำปุ๋ยให้กับพืชได้นะครับ เราจะมาแบ่งประเภทของชีวมวลกัน ชีวมวลเนี่ยครับสามารถที่จะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆ ก็คือชีวมวลจำพวกไม้กับชีวมวลที่ไม่ใช่ไม้ ในส่วนชีวมวลที่เป็นจำพวกไม้เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นพวกนะครับต้นสนไม้ยูคาลิปตัสไม้ยางพาราต้นปาล์มซึ่งจัดเป็นพวกไม้ยืนต้นนะครับรวมซึ่งมันก็จะมีลักษณะที่เป็นเนื้ออ่อนหรือเป็นเนื้อแข็งก็ได้ ส่วนชีวมวลที่ไม่ใช่ไม้นั้นก็จะเป็นพวกพืชล้มลุกนะครับที่มีเนื้ออยู่น้อยๆหรือแทบไม่มีเลย อย่างเช่นพวกอ้อยข้าวหญ้าพวกเนี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นพวกพืชน้ำก็ได้ เช่นผักตบชวาหรือสาหร่าย อาจจะเป็นพวกวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร อย่างเช่นพวกเศษไม้ขี้เลื่อยหรือแกลบ รวมถึงขยะมูลฝอยเองเช่นกันนะครับ ในส่วนของส่วนประกอบของชีวมวลในที่อาจารย์จะเน้นในส่วนของพวกจากการเกษตร เราก็มักจะพบพวกเซลลูโลสนะครับเฮมิเซลลูโลสลิกนิน แป้งโปรตีน นะครับในส่วนของแป้งเองนะครับเป็นโพลีแซคคาไรด์ซึ่งก็จะเกิดจากกลูโคสหลายๆโมเลกุลมาต่อกัน โดยเราจะแบ่งออกเป็น2โครงสร้างก็คืออะไมโลสกับอะไมโลเพคติน ในรูปทางซ้ายมือของนักศึกษาเนี่ยนะครับเป็นอะไมโลสซึ่งก็จะเป็นกลูโคสเนี่ยต่อกันเป็นโมเลกุลสายยาวนะเป็นเส้นตรงสายยาว ส่วนอะไมโลเพคตินนั้นก็จะต่อกลูโคสเช่นเดียวกัน จะต่อนะครับเป็นลักษณะของโซ่กิ่งนะครับ ซึ่งในส่วนของทั่วไปแล้วเราจะพบอะไมโลสอยู่ที่ประมาณร้อยละ15 ถึง 20 แล้วก็อะไมโลเพคตินจะพบในแป้งอยู่ที่ร้อยละ80 ถึง 85 ด้วยกัน นะครับพาไปดูเซลลูโลสกันบ้างเซลลูโลสกับเฮมิเซลลูโลสเนี่ยจัดว่าเป็นส่วนประกอบหลักของผนังเซลล์ที่ทำให้พืชนี้มีความแข็งแรงนะครับโดยเซลลูโลสนั้นเป็นกลูโคสที่ต่อกันเป็นโมเลกุลสายยาวมากกว่า 10,000 โมเลกุล ส่วนอะไมโลเพคตินเองส่วนโทษทีครับส่วนเฮมิเซลลูโลสเองเนี่ยก็จะจัดเป็นกลูโคสที่ต่อกันเป็นโซ่กิ่งแล้วก็เป็นโมเลกุลสายยาว นะครับ ส่วนเพคตินนะครับเพคตินก็จะเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่พบในผนังเซลล์ของพืชจะทำหน้าที่ในการช่วยในการยึดเกาะ นะฮะเซลลูโลสกับเฮมิเซลลูโลสเข้าด้วยกันคล้ายๆจะทำที่เป็นกาวช่วยในการเชื่อมประสานนั่นเอง นะครับในส่วนของชีวมวลที่เราพบในประเทศไทยของเราเนี่ย นะฮะที่พบบ่อยๆคือข้าวนั่นเองนะครับข้าวเนี่ยก็จะเป็นพืช ที่ใช้ในการปลูกเนี่ยเป็นระยะสั้นก็คือประมาณ 3-4 เดือน สามารถจำแนกการปลูกได้เป็น2แบบคือพวกข้าวนาปีข้าวนาปีจะปลูกในฤดูฝนนะครับก็คือช่วงสิงหาถึงเมษาส่วนข้าวนาปรังนั้นจะเป็นพืชที่ปลูกนอกฤดูฝนนะครับก็คือในช่วงเดือนกุมภาถึงตุลาคมซึ่งในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ก็จะเป็นพวกข้าวนาปรังเป็นหลัก ส่วนที่เหลือทิ้งจากข้าวก็คือแกลบนะครับแกลบเนี่ยนักศึกษาอาจจะเคยเห็นมันก็คือส่วนที่เป็นเปลือกข้าวเปลือกนั่นเอง นะครับส่วนฟางข้าวก็คือเป็นพวกต้นข้าวที่เราเก็บเกี่ยวเม็ดข้าวแล้วเนี่ยตัวฟางข้าวเราก็จะทิ้งไปแต่เราสามารถที่จะเอาแกลบกับฟางข้าวเนี่ยมาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับโดยที่แกลบเองสามารถใช้ผลิตเป็นสารกึ่งตัวนำได้ด้วย สองนับก็คืออ้อยเนี่ยก็คือ เราปลูกอ้อยเนี่ยเป็น6ล้านไร่ต่อปีนะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะปลูกกันในภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็อ้อยจัดเป็นพืชล้มลุกเวลาในการผลิตของการเก็บเกี่ยวเนี่ยคือมา 6-7 เดือนนั่นเอง นะครับอ้อยเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากแล้วก็สามารถที่จะนำอ้อยเนี้ยมาปักลงไปในดินได้ อันนี้คือส่วนที่เป็นวัสดุเหลือทิ้งจากอ้อยนะครับเราก็จะเห็นว่าก็จะมีในส่วนของชานอ้อยในรูปด้านบนนะฮะชานอ้อยเนี่ย นะก็เป็นส่วนของอ้อยที่ถูกคั้นน้ำไปแล้วเมื่อเรามาทำการอัดเม็ดจะกลายเป็นชานอ้อยอัดเม็ดซึ่งเราสามารถที่จะนำเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ส่วนใบอ้อยเนี่ยส่วนมากจะเผาทิ้งนะครับ ต่อไปครับมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังเนี่ยนักศึกษาอาจจะ คงเคยกินคงเคยเห็นมาแล้วนะซึ่งมันสำปะหลังเองเนี่ยเขาก็แบ่งเป็น2ชนิดนะครับในรูปภาพที่นักศึกษาเห็นเนี่ยก็คือมันสำปะหลัง ซึ่งมันก็คือส่วนที่เป็นหัวที่อยู่ใต้ดินใช่ไหม ก็จะมี2ชนิดชนิดขมกับชนิดหวานชนิดขมเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนำมาบริโภคได้โดยตรงนะครับเพราะว่ามันมีกรดไฮโดรไซยานิกสูงเป็นพิษต่อร่างกายนะครับส่วนที่เราจะนำมาบริโภคนั้นก็คือเป็นชนิดหวานเราจะนำมานึ่งหรือนำมาทอดก็ได้นะครับ นี่คือส่วนที่เหลือทิ้งจากการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง เราจะเรียกว่าเง่านะครับ ท่านสาดูจากภาพเนี่ย ส่วนที่เป็นลำต้นของมันสำปะหลังจะต่อกับเง่า แล้วเง่านี้ก็จะต่อกับหัวมันสำปะหลัง เราจะนำเอาส่วนที่เป็นเง่านี้แหละครับ เอามาใช้เป็น ชีวมวลได้นะครับ ส่วนมากก็จะเอาเง่านี้มาทำเป็นเชื้อเพลิง ส่วนลำต้นของมันสำปะหลังเอง ก็จะถูกนำมาใช้เป็นตอพันธุ์ ต่อไปครับกลุ่มต่อไปกลุ่มที่ 4 ก็คือข้าวโพดข้าวโพดเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องพูดเยอะเลยนักศึกษาคงเคยกินกันมาแล้วนะครับ ซึ่งข้าวโพดเองก็จะแบ่งเป็น 2 ชนิด คือข้าวโพดหวานสำหรับบริโภคกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สำหรับผสมในอาหารสัตว์ อาจารย์มีภาพของข้าวโพดหวานให้เราดูนะครับข้าวโพดหวานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นักศึกษาคงเคยกิน จะนำมาต้มหรือนำมาปิ้งนำมาย่างก็ได้ ส่วนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็จะมีความแข็งออกมาเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นชีวมวลที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวข้าวโพดเนี่ยก็คือซังข้าวโพด ซังข้าวโพดคือเวลาเราเอาข้าวโพดมาแกะเม็ดออกเนี่ย ส่วนที่เหลือตรงแกนกลางเรียกว่าซังใช่ไหมครับ ซังข้าวโพดเองก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นชีวมวลได้ ส่วนลำต้นของข้าวโพดเนี่ยเราไม่ค่อยนิยม ลำต้นส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้ในการทำปุ๋ยกับใช้เลี้ยงสัตว์ นะครับ ต่อไปก็คือปาล์มน้ำมัน ปาล์มน้ำมันเนี่ยนะครับนี่รูปร่างหน้าตาของมันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือต้นปาล์ม อันนี้คือส่วนที่ มีเม็ดปาล์มอยู่นะ ในส่วนของปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่เก็บเกี่ยว แล้วก็นิยมใช้ในนิยมปลูกในภาคใต้นะครับ ส่วนเราไปดูองค์ประกอบของปาล์มน้ำมันกัน นี่คือต้นปาล์มที่เห็นจากรูปภาพคือต้นปาล์มนะครับ ตัวของผลปาล์มเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนที่เรียกว่าทลายปาล์มนะ ผลปาล์มจะมีออกเป็นลักษณะรูปภาพตามนี้เลยครับ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาล ข้างในแกนกลางเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าแก่นปาล์ม ส่วนที่เป็นแก่นปาล์มเราจะบีบเอาน้ำมันออกมานะครับ ส่วนที่หุ้มแก่นปาล์มเนี้ยเราจะเรียกว่ากะลาปาล์มอาจจะดูจากภาพนะครับกะลาปาล์มนี้ก็จะคล้ายๆกับเปลือกที่จะหุ้มแก่นปาล์ม กะลาปาล์มสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ เป็นชีวมวลได้ นะฮะ ส่วนในส่วนของ เส้นใยนะครับ เส้นใยปาล์ม ก็ส่วนมากใช้เป็นเชื้อเพลิงได้เช่นเดียวกัน นะครับ ถัดไปอีกก็คือยางพารา ยางพารานี้ก็จะเราต้องการจริงๆคือต้องการน้ำยางโดยการกรีดที่ต้นยางใช่ไหมครับ อันนี้เมื่อเรากรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้นยางก็จะเสื่อมสภาพลง นะ เราก็จะเอา ส่วนของต้นยางไปใช้นะครับในการผลิตเป็นพวกไม้สำหรับทำเฟอร์นิเจอร์ ส่วนที่เป็นส่วนที่เหลือนะฮะจากการที่เราตัดไม้ยางเนี่ยนะครับพวกขี้เลื่อยต่างๆ ก็จะถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ เป็นชีวมวลได้ นะครับนี่คือสัดส่วนของชีวมวลในประเทศไทยของเรา ส่วนมากจะเป็นชานอ้อยกับพวกแกลบแล้วก็ไม้ยูคาลิปตัสที่ใช้เป็นชีวมวลในการผลิตกระแสไฟฟ้า อีกชีวมวลประเภทหนึ่งนะครับก็คือขยะมูลฝอยนั่นเองสำหรับขยะมูลฝอยเนี่ยนักศึกษาอาจจะรู้จักกันมาแล้วในวิชาทางสิ่งแวดล้อมนะครับอาจารย์คงไม่ต้องพูดตรงนี้เยอะ ในส่วนของขยะมูลฝอยเองเราก็จะแบ่งเป็นขยะมูลฝอยที่ย่อยสลายได้อันนี้คือเป็นขยะที่เกิดจากธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิตเช่นพวกเศษอาหารซากพืชซากสัตว์ก็จะมีปริมาณขยะมูลฝอยย่อยสลายได้เนี่ยอยู่ที่46%นะครับต่อไปขยะทั่วไปขยะทั่วไปเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยาก ไม่สามารถคุ้มค่าที่จะนำเอากลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อย่างเช่นพวกซองมาม่าพวกนี้ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเรากินมาม่าเสร็จเราก็ต้องโยนซองทิ้งเราคงไม่เอาซองนี้เอากลับมาใส่ขนมใส่อาหารถูกไหมครับแต่แล้วทิ้งไปเปลือกลูกอมเปลือกขนมพวกนี้หรือว่าถุงพลาสติกที่ปนเปื้อนอาหารแล้วเราก็ต้องทิ้งถูกไหมก็จะคิดเป็น9%นะครับ ถัดไปครับขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้อันนี้เป็นขยะที่มีมูลค่าเนาะเราสามารถที่จะนำเอาขยะประเภทนี้นะครับกลับมาใช้ใหม่หรือว่ารีไซเคิลนั่นเองอย่างเช่นพวกกระดาษนะครับกระดาษพลาสติกแก้วพวกนี้เราสามารถที่จะนำเอาสิ่งเหล่านี้ไปขายเพื่อนำไปใช้รีไซเคิลนะครับก็จะมีอยู่ที่42%ถัดไปครับขยะอันตรายขยะอันตรายพวกนี้คือขยะที่ปนเปื้อนสารพิษ นะครับไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะแต่ว่าเราต้องนำไปกำจัดให้ถูกวิธีเช่นกระป๋องยาฆ่าแมลงถ่านไฟฉายแบตเตอรี่พวกนี้ นะครับนี่คือประเภททั้งหมดของขยะอันตรายซึ่งก็จะมีอยู่3%ในภาพนี้เป็นการสรุปนะครับว่าขยะทั้ง4ชนิดนั้นเนี่ย ขยะที่มีปริมาณมากสุดก็คือขยะย่อยสลายคิดเป็น 46% นะครับขยะรีไซเคิลนั้นก็จะเป็น 42% ส่วนขยะที่จะนำมาใช้ในการเป็นชีวมวลได้ก็จะเป็นพวกขยะย่อยสลายนะครับซึ่งมาจากธรรมชาติมาจากเศษอาหารซากพืชซากสัตว์ ผลกระทบจากขยะมูลฝอยนะครับสารลองไปดูเนาะว่าการที่เรามีขยะในปริมาณมากกำจัดไม่หมดเนี่ยมันก่อให้เกิดผลกระทบใดๆต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมได้ วิธีการกำจัดขยะมูลฝอยเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายวิธีเช่นเดียวกันวิธีแรกก็คือการลดความต้องการในการใช้นะครับ ก็คือลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกอย่างที่ทางภาครัฐรณรงค์ก็คือการใช้ถุงผ้าแทนนะครับลดปริมาณทรัพยากรใช้ในการผลิตผลิตภัณฑ์แล้วก็เพิ่มอายุการใช้งานผลิตภัณฑ์เช่นเอาพวกสินค้าที่เราใช้แล้วทิ้งเนี่ยเอาไปซ่อม เช่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าพังเราก็ซ่อมนะครับ หรือการใช้ซ้ำการใช้ซ้ำก็คืออย่างเช่นการใช้พวกเสื้อผ้ามือสองการใช้กระดาษสองหน้า นะครับการรีไซเคิลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นิยมในปัจจุบันการรีไซเคิลกระดาษการรีไซเคิลพวกพลาสติก ในสิ่งที่อาจารย์จะพูดก็คือการแปรรูปขยะนะครับ การแปรรูปขยะเนี่ยจัดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจในปัจจุบันนี้ ก็คือการเอาขยะมาใช้เป็นปุ๋ย นะครับ การเปลี่ยนให้เป็นพลังงานก็คือการเอาขยะไปเผาให้เกิดความร้อน แล้วเอาความร้อนที่ได้จากการเผาขยะเนี่ยนะครับมาใช้ เป็นพลังงานในพวกโรงงานอุตสาหกรรมได้ นะฮะ หรือการบำบัดนะครับ รวมถึงการฝังกลบด้วย อันนี้เราจะเอาชีวมวลเนี่ยมาใช้ให้เป็นพลังงานได้อย่างไร จู่ๆเราจะเอาชีวมวลหรือพวกขยะทั้งหลายแหล่เนี่ย มาใช้เป็นชีวมวลในการที่จะให้พลังงานโดยตรงเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก เนื่องจากชีวมวลเหล่านี้นะครับเป็นเชื้อเพลิงที่ไม่ดี มันมีค่าความร้อนต่ำ มีความชื้นสูง มีความหนาแน่นที่ต่ำ ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเอาชีวมวลและวัสดุเหลือทิ้งเนี้ยมาผ่านการแปลงสภาพ เพื่อให้กลายเป็นเชื้อเพลิงสังเคราะห์ที่ดี โดยจะมีการแปลงสภาพได้ 3 กระบวนการด้วยกัน ก็จะมีกระบวนการทางกายภาพนะครับ ทางความร้อนเคมี และก็ทางชีวภาพ อาจารย์สรุปให้ตามผู้ภาพนี้เลยครับ กระบวนการแปลงสภาพแบ่งเป็นการแปลงสภาพทางกายภาพ ทางความร้อนเคมี และก็ทางชีวภาพสำหรับการแปลงสภาพทางกายภาพเนี่ยก็คือใช้เชิงกล เช่นการลดความชื้นนะครับ การลดขนาด แล้วก็การเพิ่มความหนาแน่น ซึ่งในหัวข้อนี้อาจารย์จะพูดละเอียดใน หัวข้อถัดไปนะครับ ส่วนกระบวนการทางความร้อนเคมีและทางชีวภาพนั้น จะอยู่ในคลิปที่ 2 จะเกริ่นหัวข้อก่อนนะครับว่ากระบวนทางความร้อนเคมีเนี่ยคือการเราจะแปลงสภาพชีวมวลด้วยการเผาไหม้ การไพโรไลซิสนะครับ การ gasification และก็การ liquefaction ในส่วนของกระบวนการทางชีวภาพ เราจะเปลี่ยนชีวมวลนี้ให้กลายเป็นไบโอมีเทน แล้วก็การหมักเอทานอล เราจะเริ่มต้นมาจากการดูกระบวนการแปลงสภาพทางกายภาพกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยคือการลดความชื้น ชีวมวลอย่างเช่นพวกขี้เลื่อย เศษไม้ แกลบฟางข้าวหรือขยะก็ตามแต่เนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีความชื้นสูงนะครับ เมื่อนำไปเผาไหม้มันจะติดไฟได้ยาก ให้ค่าความร้อนต่ำ มันจึงไม่มีคุณค่าทางพลังงาน เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่ต้องเอาความชื้นเนี่ยออกไปจากชีวมวลก่อน โดยจะทำได้ 2 รูปแบบก็คือ การแยกน้ำนะครับ กับการทำแห้ง การแยกน้ำนะฮะก็คือการลดความชื้นจากวัสดุ โดยการดึงออกมาในรูปของของเหลว อันนี้เหมาะกับพวกวัสดุที่มีความชื้นสูง มีความเปียก อย่างเช่นพวกขยะสดนะครับ พวกกากตะกอนน้ำเสียพวกนี้ หรือพวกพืชน้ำผักตบชวา สิ่งเหล่านี้มันจะมีความชื้นมาก มีปริมาณน้ำเยอะ เราจำเป็นต้องแยกน้ำออก ด้วยวิธีแรกก็คือการกรองนะครับ หรือใช้วิธีการตกตะกอนก็ได้ หรืออาจใช้วิธีการใช้ไฮโดรไซโคลน อันนี้ก็จะเหมาะกับชีวมวลที่มีปริมาณน้ำมากๆนะครับ ต่อไปครับถ้าในกรณีชีวมวลที่มีปริมาณน้ำอยู่น้อย ไม่เหมาะกับการที่จะเอาไปกรองเนี่ยเราจะเอาไปอบแห้งนะครับวิธีการทำแห้งคือการจะอบลมร้อนก็ได้นะครับหรืออาจจะอบด้วยเตาไฟฟ้าก็คือพวกเตาอบก็ได้นะครับ ในส่วนถัดไปครับวิธีที่ 1 คือการทำแห้งผ่านไปนะครับลดความชื้น อันที่ 2 เมื่อลดความชื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยชีวมวลบางอย่างมันจะมีขนาดใหญ่เราจำเป็นต้องลดขนาดให้มันเล็กลงนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการถ่ายโอนความร้อนนะครับในส่วนของอัตราการเกิดปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยวัสดุที่มีขนาดเล็กมันจะทำปฏิกิริยาได้ดีดังนั้นจะต้องทำให้ ชีวมวลของเราเนี่ยมันเล็กลงเสียก่อนนะครับโดยวิธีการ ทำให้เล็กลงเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีอาจารย์จะขอไปตรงหัวข้อนี้ก่อนนะครับขอข้ามไปสักนิดนึง เราจะพูดถึงวิธีการลดขนาดก่อน ด้วยกลไกทางเชิงกล สมมติถ้าเกิดเรามีวัสดุชีวมวลที่มีขนาดใหญ่เนี่ย นะฮะเราจะต้องลดขนาดลงมาโดยการใช้เครื่องย่อยนะครับลักษณะของเครื่องย่อยเนี้ยก็จะเป็นการทำให้วัสดุที่มีขนาดใหญ่เปลี่ยนให้มีขนาดที่หยาบลงมาโดยลักษณะของเครื่องมือนะครับเครื่องนี้คือเครื่อง jaw crusher ก็จะเป็นลักษณะของ fixed jaw นะเป็นแผ่นโลหะซึ่งอยู่กับที่ขณะที่อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยจะ move ได้หรือขยับได้เราจะป้อนวัสดุขนาดใหญ่ลงมาตรงช่องว่างระหว่าง fixed jaw กับ movable jaw ตัว movable jaw เนี่ยมันขยับได้มันก็จะตีวัสดุขนาดใหญ่เนี่ยให้แตกลงมาแตกลงมาและสุดท้ายจะได้ที่มีขนาดเล็กลงซึ่งเป็นขนาดที่หยาบนะครับขนาดที่หยาบเนี้ยมันยังไม่เหมาะหรอกที่ใช้ในการทำ ชีวมวลได้เราต้องไปผ่านอีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องบดหยาบนะฮะสาวลองไปดูนะครับ ต่อไปเราจะผ่านไปที่เครื่องบดบ้างวัสดุที่เราบดหยาบไปแล้วเนี่ยเราจะทำให้มันมีขนาดที่เล็กลงในช่วง 0.4 ถึง 0.5 มิลลิเมตรผ่านสิ่งที่เรียกว่าเครื่อง Hammer Mills นะโดยการที่จะเอาวัสดุหยาบเนี่ยใส่ลงไปผ่านเครื่องบดนะครับเครื่องบดนี้ก็จะบดวัสดุหยาบให้มีขนาดที่เล็กลงหรืออีกเครื่องหนึ่งที่เรียกว่าเครื่อง ball mill เครื่อง ball mill เนี่ยจะเป็นลักษณะของถังนะครับทรงกระบอกด้านในจะใส่ลูกบดนะฮะส่วนเหลืองๆในภาพก็จะเป็นชีวมวลที่มีขนาดหยาบลูกบดนี้ก็จะเคลื่อนที่ไปตามการหมุนของ ball mill ลูกบดก็จะไปตกกระทบกับชีวมวลทำให้ชีวมวลที่ผ่านการตกกระทบแล้วจะมีขนาดที่เล็กลงนะครับในภาพนี้เป็นการขยาย ball mill ให้ใหญ่ขึ้นนักศึกษาจะเห็นว่าลูกบดจะเป็นเขียวๆนะครับลูกกลมๆเขียวๆอาจารย์จะป้อน ในส่วนของวัสดุขนาดหยาบลงมานะเสร็จแล้วก็ผ่านเข้าไปในลูกบดจะตีวัสดุหยาบเนี่ยให้มีขนาดที่เล็กลงแล้วก็ออกมาทางด้านล่าง ในกรณีวัสดุของเรานะครับชีวมวลของเราเนี่ย มันเป็นพวกเส้นใหญ่นะอาจจะเป็นท่อนไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมาะที่จะเอาไปบดหรือเอาไปย่อยเราจะทำการตัดหรือสับนะครับด้วยเครื่องตัดนะครับเครื่องตัดด้วยใบมีดหรือใบเลื่อยต่างๆนะฮะเมื่อนักศึกษาสามารถที่จะลดขนาดลงไปได้แล้วขนาดที่นักศึกษาบดได้ย่อยได้หรือสับได้เนี่ยมันก็จะมีขนาดที่หลากหลายขนาดไม่ได้เป็นขนาดเดียวกันเราจะต้องผ่านเข้าไปที่การร่อนตะแกรงเพราะฉะนั้นอาจารย์ขอย้อนนะครับไปในส่วนของการร่อนตะแกรง การร่อนตะแกรงเนี่ยเป็นการคัดขนาดวัสดุ นะฮะโดยการให้วัสดุนั้นผ่านที่ตะแกรงร่อน ตะแกรงร่อนเองเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายขนาดหลากหลายเบอร์เราจะเรียกเบอร์ตะแกรงร่อนว่า mesh นะครับไปดูความหมายของว่า mesh กัน mesh นั้นก็มีความหมายว่าจำนวนรูต่อพื้นที่ตะแกรง1ตารางนิ้ว นะครับจำนวนรูต่อพื้นที่ตะแกรง1ตารางนิ้วถ้าเรามองจากภาพนี้จะเข้าใจได้ง่ายนะครับในภาพ นะฮะทางขวามือนักศึกษาเนี่ยนี่คือตะแกรงขนาด3เมตรหมายความว่าถ้าพื้นที่1ตารางนิ้วของตะแกรงจะมีรูตะแกรง3รู นะครับแต่ถ้า4เมตรจะมีรูตะแกรง4รู ถ้า5เมตรจะมีรูตะแกรง5รู ถ้า7เมตรจะมีรูตะแกรง7รู ถ้าเรามองความละเอียดแล้วเนี่ยตะแกรงขนาด7เมตรจะมีรูตะแกรงที่ละเอียดที่สุดถูกไหมครับรูตะแกรงจะเล็กกว่า5เมตรเล็กกว่า4เมตรแล้วก็เล็กกว่า3เมตรนั้นก็หมายความว่าถ้าเบอร์ตะแกรงใหญ่รูตะแกรงก็จะเล็กถูกไหมครับนั้นรูตะแกรงจะเล็กลงเมื่อเมชเพิ่มขึ้น ดังนั้นเวลาเราใช้ตะแกรงเนี่ยเราจะใช้ตะแกรงหลายเมชนะครับเอามาซ้อนกัน ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์จะพูดถึงการเรียงตะแกรงร่อน ในสไลด์พวกเราไม่มีนะครับอาจารย์เพิ่มเข้ามา การเรียงตะแกรงร่อนเนี่ยเราจะเอาตะแกรงที่มีรูขนาดเล็กหรือมีเบอร์เมชสูงๆเอาไว้ด้านล่าง แล้วก็จะเอารูที่มีขนาดใหญ่หรือเมชน้อยๆอยู่ทางด้านบนในสไลด์จะผิดนะครับขอแก้เป็นทางด้านบน ลักษณะของการเรียงเนี่ยจะเหมือนปิ่นโตคือเรียงเป็นชั้นๆขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นอาจารย์เอาตะแกรงขนาด200เมชซึ่งเป็นรูขนาดเล็ก นะครับอยู่ด้านล่างสุด เสร็จแล้วเราก็จะซ้อนตะแกรงขนาดที่มีรูใหญ่ขึ้นก็คือ100เมชซ้อนขึ้นมา ถัดไปอีกนะครับอาจารย์จะเอาขนาด50เมชซึ่งรูขนาดใหญ่กว่า100เมช ซ้อนขึ้นไป แล้วก็เอาขนาด20เมชซึ่งรูใหญ่กว่า50เมชซ้อนขึ้นนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยขนาด8เมชซึ่งรูใหญ่ที่สุดเอาไว้ทางด้านบน นะครับแล้วก็รองใต้ตะแกรง200เมตรด้วยถาด คราวนี้เวลาเราจะทำการร่อนตะแกรงร่อนเนี่ยเราก็เอาวัสดุที่เราบดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผ่านเข้าไป แล้วก็ทำการร่อนนะฮะ อนุภาคที่ ใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะไปคาอยู่ตามตะแกรงขนาดต่างๆนึกออกไหมครับสมมติวัสดุที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันไปค้างอยู่บนตะแกรง8เมช แสดงว่าวัสดุที่เราร่อนนั้น ต้องมีขนาดเล็กกว่า8แต่ใหญ่กว่า20เมชถูกไหมครับ มันถึงไปค้างอยู่บนตะแกรงขนาด8กับ20ได้ นะคำว่าถ้าเกิดตีความหมายลบอาจารย์จะหมายถึงเล็กกว่าบวกจะหมายถึงใหญ่กว่าเพราะนั้นถ้าวัสดุของเราเนี่ย ไปกองอยู่บนตะแกรง8เมชหมายความว่าวัสดุนี้ จะต้องมีขนาด เล็กกว่า8เมชแต่ใหญ่กว่า20เมช ถัดไปอีกครับถ้ามันไปกองอยู่บนตะแกรงขนาด20เมชแสดงว่าขนาดของอนุภาคนี้เล็กกว่า20แต่ใหญ่กว่า50เมช นะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆจนทั้งสุดท้ายแต่อนุภาคจะลอดตะแกรง200เมชลงไปในถาดแสดงว่าอนุภาคนี้นะครับหรือวัสดุนี้ขนาดเล็กกว่า200เมชนั่นคือนักศึกษาสามารถที่จะแยก fraction ของวัสดุที่เราทำการร่อนได้ นะครับไปดูกันต่อนี่คือภาพการซ้อนตะแกรงนะครับนี่คือตะแกรงขนาดต่างๆนะฮะซึ่งก็จะมีตั้ง4เมช6เมช8เมชไปเรื่อยๆเลยถึง 2,500 เมช ในตารางนี้นะครับ นักศึกษาจะเห็นคอลัมน์ที่ 1 เป็นเมชเมชก็คือเบอร์ตะแกรง แน่นอนเบอร์ตะแกรงเนี่ยนะครับรูตะแกรงจะเป็นสี่เหลี่ยมท่านสายย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆนะครับตะแกรงจะเป็นขนาดรูตะแกรงเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะต้องการขนาดของรูตะแกรงที่แท้จริง เราก็จะวัดเป็นไมครอนหรือเป็นนิ้วนะครับเป็นขนาดช่องเปิดนั่นเอง ขนาดช่องเปิดซึ่งเป็นขนาดสี่เหลี่ยมนะฮะ อย่างเช่นตะแกรงขนาด6เมช จะมีขนาดช่องเปิด 3,360 ไมครอนหรือ 0.131 นิ้ว ถ้าตะแกรงขนาด8เมชจะมีรูขนาดช่องเปิด 2,380 ไมครอน หรือ 0.093 นิ้วเห็นไหมครับ ตะแกรงขนาด8เมชจะเล็กจะมีรูเปิดเนี่ยหรือช่องเปิด ที่เล็กกว่าขนาด6เมชเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าอาจารย์เอาตะแกรง8เมชไว้ชั้นล่างเอาตะแกรง6เมชไว้ชั้นบน แล้วทำการร่อนนะครับอนุภาคที่กองอยู่บนตะแกรง6เมชนั้นหมายความว่าอนุภาคนี้จะลอดตะแกรง6เมชนะครับแต่ไม่ผ่านตะแกรง8เมชอนุภาคนี้จะมีขนาดอนุภาคอยู่ในช่วง 1,380 ถึง 1,300 ถึง 3,360 ไมครอน นะครับขนาดของอนุภาคนี้จะอยู่ระหว่าง 2 ตะแกรง นะครับนั่นคือเป็นการคัดขนาดเราแยกขนาดได้ นะฮะยิ่งเราซ้อนตะแกรงหลายใบก็จะทำให้เราแยกขนาดเนี่ยได้ละเอียดมากขึ้นนะครับอันนี้คือในส่วนของการลดขนาด วิธีการที่เราจะทำการปรับสภาพเชื้อมวลด้วยการทางกายภาพเรามีการผ่านเรื่องของการลดความชื้นแล้วการลดขนาดแล้วนะครับต่อไปเราจะมาทำการเพิ่มความหนาแน่นอันนี้ง่ายมากเลยนะครับ เชื้อมวลที่เราทำการล่อนมาแล้วเนี่ยเราจะทำการอัดให้เป็นแท่งนะครับหรือเป็นเม็ดก็ได้ในส่วนของการอัดเป็นเม็ดคือภาพซ้ายมือของนักศึกษานะครับนี่คือเราอัดเป็นเม็ดทรงกระบอก แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะอัดให้เป็นแท่งใหญ่ อย่างเช่นการอัดให้เป็นแท่งถ่านเนี่ยก็จะเป็นรูปทางขวามือนี่เป็นการอัดแท่งทรงกระบอกนะครับ วิธีการอัดก็คือจะใช้กลไกการบีบอัดผ่านแท่งสกรูนักศึกษาก็จะเอาชีวมวลที่ทำการร่อนแล้วเนี่ยลงมานะครับในเครื่องนะฮะเครื่องอัดแท่งสกรูนี้ก็จะหมุน หมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับพาเอาเชื้อมวลของเราเนี่ยไหลไปเรื่อยๆแล้วก็จะถูกรีดออกมาเป็นเม็ดเชื้อเพลิงหรือเป็นเม็ดของชีวมวลได้นะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะฮะโดยการใช้การอัดแท่งด้วยสกรูด้วยกระบอกสูบหรือด้วยลูกกลิ้งก็ได้นะครับ อันนี้คือส่วนที่ 1 ของคลิปที่ 1 จบไปเรียบร้อยแล้วการแปลงสภาพเชื้อมวลด้วยกระบวนการทางกายภาพเดี๋ยวในคลิปที่2นะครับคลิปหน้าอาจารย์จะพูดถึงกระบวนการแปลงสภาพทางชีวมวลด้วยกระบวนการทางชีวภาพก็คือการผลิตไบโอแก๊สกับเอทานอลต่อไปนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะจบคลิปที่ 1 เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวติดตามต่อในคลิปที่ 2 ในโอกาสถัดไปครับ